Zombie Apocalypse.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง KENG CHASEGAME เป็นไง วิแหลกแหลกแหลกหน้านี้คุ้นๆไหม เอ้ย ใช่ครับ อันนี้คือเราทำตามสัญญาแล้ว อ่า จากคลิปที่เคยลงไว้ของ ไอ้แค่เสียงในเกมดังมาก อ่า ของ map Minion Adventure Pit Online ใช่ไหม ซึ่งที่เขาปิดไป ทางแอดมินของเขาเนี่ย ได้ทำการสร้าง map ใหม่มาแล้ว ชื่อว่า Secret ไอ้ไม่ใช่สิ Alpha Secret Blox นะครับ ถ้าเกิดใครอยากเข้าเดี๋ยวผมทิ้ง อ่าลิงก์ map ไว้ข้างล่างนะ ไม่รู้น่าจะหาได้อยู่ผมทิ้งลิงก์ map ไว้ข้างล่าง โอเคไหมถ้าเกิดใครใครจะเข้า โอเคนะ ภาพสวยนะ ภาพสวย แต่แหลก แหลกแต่แหลก วันนี้เราจะมารีวิวแบบ map เริ่มต้น อันนี้ยังเป็น beta อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าแอดเขาเปิดให้เข้าเล่นได้ทุกคนหรือยังนะ เดี๋ยวค่อยถามแอด แต่ว่า ตอนนี้ยังเป็น beta อยู่นะครับ ยังไม่ได้สมจริงอะไรขนาดนั้น อันนี้ผมก็เล่นมาพักหนึ่งแล้วก็ขอผลแอดเข้ามา อันนี้เป็นผลไฟนะ รู้สึกว่าตอนนี้เจอ bug กับ อ่า แล้วก็ถ้าเกิดใครแบบอยากรู้ข่าวสารของ map นี้ก็สามารถเข้า เข้าเข้ามาใน Discord ของ map นี้ได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ลิงก์ Discord ของ map นี้ไว้ให้ นี่ก็เป็นการรับ quest นะ ส่วนสำหรับในมือถือ อ่ะสำหรับในมือถือ อ่า พวกปุ่มพวกเนี้ย ไอปุ่มพวกไองานฮาคีกัปโปกับเดฟเนี่ย ดิสหรือเดฟอะไรพวกปุ่มเนี่ยเห็นปะ เนี่ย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 ด้านอ่าอธิบายยังไงด้านไหนวะ ด้านขวาเนี่ยเห็นปะปุ่มตรงด้านขวาเนี่ย มันยังใช้ไม่ได้นะครับในโทรศัพท์ ต้องรอแอดเขาอัพเข้ามาก่อน แต่ว่าในคอม ถ้าเกิดใครที่เล่นในคอมใช้ได้ปกติเลยนะ บอสน่าจะอยู่ข้างบนนั้น บอสน่าจะอยู่ข้างบนข้างล่างเป็นพวก bandit อะไรพวกนี้แหละ ส่วน ส่วน อ่า อันนี้ก็คือส่วนบาร์กี้ผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะ คือพอแอปแอดเขาบอกว่า map เปิดผมก็เข้ามาเลย นี่ อันนี้ก็คือผลที่ผมขอแอดเข้ามา นี่ เป็นไง เท่ โคตรเท่ ต้องดูข้างนอกเห็นปะโคตรสวย สวยจัดเลยอะ ตอนแรก quest ผม bug นะ ไม่รู้มันหายหรือยัง อันนี้ก็เป็น bandit นะ ตีได้สองที่ ตรงนู้นกับตรงนี้ เอาจริงผมว่าเป็นแบบที่สนุกเลยนะ แถม bug มันก็ไม่ได้เยอะเหมือนในรอบแรกด้วย แป๊บนึง มา แป๊บนึง ไอตัวตัวไหนวะ นี่นี่นี่ ตาย แต่ quest ไม่ขึ้นอะตอนนี้ ตอนนี้คนที่เล่นในในโทรศัพท์จะมีปัญหานิดนึงนะ เพราะรู้สึกว่า quest จะไม่ขึ้น ถ้าเกิดใช้ผลปีศาจต้องใช้หมัดต่อย เห็นปะต้องใช้หมัดต่อย quest ถึงจะขึ้น ก็คือมันจะมีบอสอยู่ข้างบนอ่ะเข้าใจปะมันจะมีบอสข้างบนซึ่งผมขึ้นไม่ได้ไง มันจะเป็นเพราะว่าบอสคือแอดเขาอะยังไม่ได้เอาบันไดขอบอกแอดเลยนะบันไดแอดบันได this is อ่ะบันไดเข้าใจไหม this is อ่ะบันไดเออสมมติใครที่แบบเพิ่งเริ่มมาเล่นนะตอนนี้โค้ดยังไม่มีเพราะว่าแอดยังไม่ได้ทำคือแบบ map เพิ่งเสร็จเลยแอดเขาเอามาปล่อยทันทีเลยใน Discord นะนี่เห็นปะ แล้วก็สมมุติใครที่มาเล่นนะเก็บเงินครบหมื่นหนึ่งตรงนี้เห็นปะตรงนี้ไอ้เขียวๆเนี่ยจะมีคาตานะขายเห็นปะตรงเนี้ยเขียวๆเนี่ยตรงเนี้ยจะมีคาตานะขายราคาหนึ่งหมื่นเบรีนะสามารถไปซื้อกันได้ นี่นะนี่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  ตรงนี้เลย นี่ หนึ่งหมื่นเบรีซึ่งผมยังเก็บตังค์ไม่ครบขอลองเก็บตังค์ให้ครบก่อนจะได้รีวิวให้หมด ตรงนี้ก็เป็น stat นะ stat เป็นแบบกด up อุ้ยเออหนึ่ง up ไงดีวะ อัพอัพผลแล้วก็ เลือดนิดหน่อย รู้สึกว่าน่าจะมีปืนด้วยนะเห็นอยู่เมื่อกี้ รับ quest ก่อนรับ quest ก่อนเอาเงินเอาเงินเอาเงิน คือคนไม่มีใครมาฟาร์มเกาะแรกเลยเข้าใจไหมคือมีผมเนี่ยยังคาอยู่เกาะแรกอยู่คนเดียว เนี่ยมันไม่ใช่ไม่มีคนนะเนี่ยมีคนเนี่ยเห็นไหมไอ G A M G A M E N แอดมินนะ เนี่ยคนในแอดมินเสื้อดำเนี่ย อันนี้พี่แมว มาต่อ ตัวนี้เจ็บแล้ว เจ็บแล้วต้องซ้ำ ฝากแอดแก้เรื่องที่ว่าใช้ผลปีศาจตี quest ไม่เข้าด้วยนะจริง แล้วก็ฮาคินี่ไม่รู้ว่าเขาให้ทุกคนมาหรือเปล่านะผมได้ฮาคิมาแอดก็แอดแอดเขาให้ฮาฮาคิมาอยู่แต่รู้สึกว่ามันมัน bug อะผมใช้ไม่ได้ level up เงินเงินยังไม่พอ ตี bandit ตัวหนึ่งได้เงินกี่บาทวะ ได้ได้ห้าบาท หายโคตรน้อย เขาให้ถึงเวลสิบห้ามั้งเอาเวลยี่สิบห้าเดี๋ยวค่อยไปบาร์กี้ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวขอเก็บเงินให้ครบก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อดาบมาให้ดู ได้ยินเสียงไหมยังมีเสียง skill สัตว์วัวเลยถึงอยู่ไกลๆนะยังได้ยินเลย เขาน่าจะอยู่เกาะ smoke มุมตี smoke กันอยู่มั้ง แอดเขา warp ไปไง อะไรวะ ของโอมี แป๊บนึง ก็ อัพดาบ อย่าไปเหยียบศพนะ เจ็บนะ เอาจริงๆ โดนตัวเดียว damage bug ไอ้นี่ bug อีกอะ เก้าพันห้า อีกอันนึงเร็ว รีบเก็บเงิน เราจะไปสู่ คือผมยังไม่ค่อยมีข้อมูลนะ แม้แต่ชื่อ map ผมยังเพิ่งไป search มาเลย อ่านไม่ออก อะไรนะ Alpha Secret Blox ครับชื่อ map ไม่รู้นะผมหาลิงก์มาให้ได้หรือเปล่า ผมในโทรศัพท์เนี่ยมันจะเอาลิงก์ยากหน่อย ถ้าเกิดไม่ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งเป็นชื่อ map ไว้ให้ข้างล่างเอาไปก๊อปปี้เอาเอง โอเคไหม ผมจะทิ้งชื่อ map ไว้ตรงคอมเมนต์น่ะ ให้ไปก๊อปปี้เอามาใส่เอง ถ้าเกิดผมหาลิงก์ ถ้าเกิดผมหาลิงก์ไม่ได้จริงๆนะ ผมจะใส่ชื่อ map ไว้ข้างล่างแล้วไปให้ไป หากันเอง ตรงคอมเมนต์น่ะ สามารถไปกดข้างนอกได้ ผมจะใส่เป็นแฮชแท็กเอาไว้ โอเคไหม ตรงคอมเมนต์นะบอกก่อน <laughs> เดี๋ยวมาว่าไหมพี่ ผมอยากเล่นนะพี่ไม่ map ผม <laughs> โดด ปุ่มวิ่งก็ยังใช้ไม่ได้ เดินช้าช้า ดึง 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 <laughs> ก็ซื้อมั้งเอาซื้อ เฮ้ย ซื้อก็ตาล ซื้อก็ตาล ไม่ เออ มันก็ เอ้ย วิธี ไม่มี skill แฮะ แล้วก็ถ้าสมมุตินะ ใคร เดี๋ยวผมจะว่างๆผมจะรับฟาร์มนะ ถ้าเกิดใครอยากให้ผมฟาร์มก็สามารถมาติดต่อได้ในเพจเลยนะครับ ไม่ใช่ในเพจดิ ในไหนวะ ใน Discord ผมนะ ผมจะทิ้งลิงก์ Discord ของผมไว้ข้างล่าง นี่นี่ นี่ ที เอ็น จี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  นี่ครับ อัพดาบ รีสแตทไม่ได้ โอเค ก็ประมาณนี้นะคาตานะ ดาบมันจะมียงรู้อีกอันนึงนะ ดาบมันจะมียงรู้อีกอันนึง อันเน็ตผมไม่ค่อยดีมันก็จะฟันแบบแปลกๆหน่อย เห็นไหม มันพิ้วนะ แล้ว แล้วมันจะตีเราไม่ค่อยโดนเห็นปะ เนี่ยมันพิ้ว โคตรพิ้วเลยนะเห็นปะ พิ้วจัดเลย ประมาณนี้ โอเค ก็มันยังเป็น อ่า ส่วนตัวนะ ความคิดส่วนตัวผมว่าแมปนี้มันก็ดีแหละ แต่ว่าเนื่องจากที่ว่ามันเพิ่ง เขาเพิ่งพัฒนาเสร็จ แล้วก็มันยังเป็นเบต้าอยู่ก็เนอะ ก็ต้องทำใจ มันก็จะมีบั๊กมีอะไรบ้าง โอเค อะไรเนี่ยโอเคอย่าอย่า <laughs> อะไรเนี่ย ฟุตบอมใช่ไหมฟุตมีบอมผลบอมเอาก็แจกผลกันอยู่ โอเคครับผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ อย่าลืมมาเล่นกันด้วยแล้วก็อย่าลืมไปเข้า Discord ของของ map นี้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมมาเข้า Discord ของผมด้วย วิ การเดิน การเดินสุด พี เอ็น จี โอเคครับ บาย